Vlad and Niki.
ลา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 
ฮะ
เฮ้ยเออไม่มีน้ำเหรอได้ไงเนี่ย
ฮัชชี่ น้ำปิดแล้ว เราต้องการความช่วยเหลือทันที
โอเคสวัสดีครับช่วยหน่อยฮะ
เราต้องการความช่วยเหลือโห
อะไรกันเนี่ย โอ้นี่น้ำมันรั่ว
ก๊อกน้ำแตกนะ เอ้ย
เออโอเค ฮะว้าวน้ำฟองก็เยอะ อุ๊ย
ก๊อกน้ำของฉัน
อ๋ออ๋อ อ๋อดูสิฮะลูกบอลผมอ่ะ
โอ้
อ๋อรู้แล้ว โอเคค่ะ
อะไรนะ เหรอ อะไรนะ อืมมันคือลูกอมของจริง
อ๋อขนมเหรอ ขนมนะฮะ
อ๋อ
ว้าว
โห ลูกอม
อันนี้แล้วกัน
อืมใช่ โอ้
ฮะเฮ้ย
โอ้ย อื
เฮ้ยเดี๋ยวคุณลุงเดี๋ยวก่อนหยุดน้ำตามันเยอะนะฮะ
ม อะไรนะ
ว้าว
โอ้โห นั่นอะไรนะไปกันเถอะไปกันเถอะ
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยฮะ
เธอควรกลับมาซ่อมมันตอนนี้
เฮ้ยเออ เป็นเพราะเธอแหละดูสิคุณลุงถึงมีสิวเลยอ่ะ อืมก็ได้กินขนมเยอะเกินไปละมั้ง <laughs> นี่เลย เฮ้ยเป็นไงบ้างอ่ะซ่อมแล้วล่ะ
อะไรนะ นั่นคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
มันคือสลาม อ้า วิ่ง
เอ๊ะเอ๊ะ
วิ่งคริสวิ่ง โอ้โหอย่านะสลามกำลังมา โอ้ไม่
เฮ้ย
สลามอยู่ทุกที่เลย เออ กลับมาอีกครั้งและซ่อมมันสลามอยู่ทุกที่เลย
ใช่แล้ว หุย โอ้สไลด์ปาร์ตี้ อ๋อเดี๋ยวนะ นี่ไง เรียบร้อย
อ๋อ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มาตรวจดูกันเถอะ
โอ้
โว้ว นั่นคืออะไรอ่ะ
อ๋อบีสฮะ ฮะ
โอ้ไม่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 เอ้ยหยุดนะ
อ้าว
อ้าฮะโอ้โอ้โอ้
คุณลุงฮะทำไงดีเนี่ยมันไหลออกมาไม่หยุดเลย่
ใช
อ๋อ อ๋อ
อะไรนะ กล้วย
นี่
อู้คริสมันได้ผลน่ะความคิดดีมาก
เย้ฮะ
มาซ่อมมันด้วยตัวเราเองเถอะคราวนี้
โอเคฮะ
ไปกันเถอะ
อ๋อ คุณลุงฮะเสร็จแล้ว
เรามาตรวจดูกันเถอะ
เย้
ไปกันเถอะ มันได้ผลน่ะใช่
ทำเองก็ได้ฮะ
และงานที่ดีคือการทำเป็นทีม
ใช่ยู นุ่มใหญ่อะ อร่อยจั
โห น้ำตาลเยอะเกินไปสำหรับพวกเธอโดนัทไม่ดีต่อสุขภาพ
แต่ว่าคุณลุงฮะเราไม่ชอบกินผักนะฮะ
โอเคเด็กๆมาเล่นซ่อนแอบกันเถอะถ้าฉันเจอพวกเธอ พวกเธอต้องกินผักและเกมจะเริ่มตอนนี้ หนึ่งสอง ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบ
เอ้ย ฮะ เอ้ย
สิบสามสิบ้สี่
โอ
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้าสามสิบ
ว้า วยอดไปเลยนะเนี่ย ฮะเฮ้ย เฮ้ย ไม่ ฮะ perfect ฮะว้าวเฮ้ยสุดยอดเลยอะ โอ้ย ฮะ ฮะ ว้าว ซ่อนตรงไหนดีอะโอ้ รู้แล้วล่ะ โอ้ ว้าวสุดยอดเลยสีชมพู ฉันมีห้องสีฟ้า ของฉันเป็นห้องสีเขียวถ้างั้นก็ตกแต่งห้องดีกว่านะใช่แล้วห้องสีเหลืองสวย
ทำไมมีจานอยู่ที่พื้น แปลกจัง เด็กๆพวกเธออยู่ไหน
เฮ้ยทางสะดวกแล้วเฮ้ย ฮะ เฮ้ย perfect เลย ฮะเฮ้ย เอ๊ะ โอเค อืมโอ้ย
ฮะ หืม น่าสงสัยจัง
ฮะ อืม เออ ฮะกัปตันอเมริกา เฮ้ยรถ
อืม
ฮะ
โอ้
เย้ ห้องลับของฉันเสร็จแล้วสีฟ้า
เขียวฟ้าเหลืองและชมพู ฉันไม่ชอบเตียงหลังนี้ฉันนั่งบนโซฟาดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจะต้องหาของสีเขียวอ่ะฮะฮะ เรียบร้อย
อ่าสบายจัง อืมอืม มันทำงานยังไงอะ
ฮะ
ฉันจะงีบสักหน่อย
ฮะ อืมเอ้า โอ้ยหนักจังเลยอะฮะ
โอ้ ใครอยู่ตรงนั้นน่ะฉันจะหาเธอให้เจอ
ห้องสีฟ้าเสร็จแล้ว สีเหลืองก็เสร็จแล้วสีชมพูสีเขียวคริสฉันหิวจังเลยอ่ะ ฉันเองก็ด้วยอ่ะ ได้เลยจ้ะคริส นี่เธอหิวข้าวไหมหิวดิ เรียบร้อย โอ้ ฮ่าสุดยอดเลยแต่ว่าเราต้องทำไงอ๋อ สีเหลืองของฉัน อันนี้ก็ของอลิสของคริส ส่วนอันนี้ก็ของนิโคเฮ้ทุกคน รถไฟจะไปแล้วนะ ไปเลยไปเลย ฮะ เฮ้ยมาแล้ว เย้สีฟ้า สีเขียวสีเขียว โอ้ อุ้ยมีน้ำแอปเปิ้ลด้วยอ่ะ ขอบคุณนะ ไม่เป็นไร
เสียงนั่นมาจากไหนอ่ะ อาฮ่า มันเล็กเกินไปสำหรับฉัน ฉันอยากสั่งพิซซ่า
โอเค
<laughs>
เปปเปอโรนี่แน่เลย อ๋อ เฮ้ยพิซซ่าอืมอร่อย อ๋อ
ได้ละ <laughs>
โอ้ยตายสิ
ตอนนี้ได้เวลาอุปกรณ์ลับละ อ๋อ ฉันได้ยินอะไรบางอย่าง พวกเขาอยู่ข้างใน
หืมฮะ อะไรเนี่ยเฮ้ย
ห้องลับที่ดี จับได้ละอลิส ทางรถไฟเหรอ
เฮ้ย
อ๋อ ห้องลับอีกห้อง อือหือ โอเค
เฮ้ยเกือบไปแล้วอ่ะ
ฮะ ฮะ อ่าฮะ มาดูกันว่าใครอยู่ตรงนั้น จับได้ละ เธอนั่นเองนิโคล ได้เวลาสำหรับระดับหัวหน้าละ โอ้ โอ้ มีคนอยู่ข้างในแน่นอน ฮ่า
เฮ้ย โอ้
อย่าลืมหมวกนิรภัยของเธอ
โอเคฮะ
และผักของเธอ
โอ้
ที่จริงวันนี้ก็สนุกนะ และอย่าลืมว่าผักเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพที่สุด และมาเล่นอย่างอื่นกันเถอะ
เย้
เย้
เจ๊แล้วก็อร่อยดีนะอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวก่อน